10 ของแต่งยอดนิยมที่เหล่าสายแว้นต้องมีต้องมี วันนี้ Boxer Racing จะพาเพื่อนๆไปดู 10 อันดับของแต่งสำหรับรถมอเตอร์ไซค์สายหมอบที่เหล่าบรรดาเด็กแซปหรือที่เรารู้จักแล้วเรียกว่าเด็กแว้นนั่นเอง เราไปดูกันว่าเด็กๆเหล่านี้เขานิยมแต่งรถสองล้อเขาด้วยอุปกรณ์แต่งรถอะไรกันบ้าง 1. ล้อซี่ลวดกับยางหน้าแคบ 2. ปั๊มลอย Brembo 3. คาร์ลิปเปอร์ Brembo 4. กันสะบัด Ohlins 5. สายเบรคถัก 6. ท่อไอเสียผ่าโล่ง 7. เบาะปาด หุ้มผ้า Bride 8. สวิงอาร์มอลูมิเนียม 9. โช๊คหลังแต่ง Showa 10. ปลอกแฮนด์แต่ง และนี่ก็คือ 10 อันดับของแต่งยอดนิยมที่เหล่าบรรดาสายหมอบขาซิ่งยกให้เป็นของแต่งที่ต้องมีติดเพื่อเสริมความหล่อให้กับรถมอเตอร์ไซค์คันโปรดซึ่งอุปกรณ์แต่งรถสองล้อก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปแถมราคาก็ไม่ได้ถูกๆอีกด้วย
ถูกใจกดไลค์โปรด SUBSCRIBE ข้างล่างขอบคุณ